โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนานนานวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิกเกมนะครับ ก่อนที่จะไปชมการวิเคราะห์ครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้โค้ชเตี้ยด้วยนะครับผม ตอนนี้ครับเป็นการวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิกเกมนัดที่สองครับเป็นการพบกันระหว่าง ทีมชาติทัพเซเลเซาครับทีมชาติบราซิลพบกับทีมช้างดำไอวอรี่โคสต์ครับตัวแทนจากทวีปแอฟริกาใต้นะครับซึ่งทัพเซเลเซาแซมบ้าบราซิลเป็นแชมป์เก่าในปีในในสี่ปีที่แล้วนะครับที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพนะครับถือว่าเป็นแชมป์เก่านะครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะทำการเตะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามโยโกฮาม่าสเตเดียมครับโอ้โห ซึ่งคู่นี้นะครับ ทีมทัพเซเลเซาแซมบ้าบราซิลนะครับหรือทีมบราซิลเนี่ยแมตช์แรกนะครับเอาชนะทีมแกร่งอย่างเยอรมันสี่ประตูต่อสองนะครับ แล้ว ทีมช้างดำไอวอรี่โคสต์เอาเชือดเอาชนะทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับตัวแทนจากทวีปเอเชียได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เราลองมาดูสภาพความพร้อมของทัพบราซิลนะครับทีมชาติบราซิลถือว่าเป็นการออกสตาร์ทอย่างร้อนแรงครับด้วยการเอาชนะ ทีมชาติอินซิเล็กเยอรมนีนะครับถือว่าเป็นคู่ชิงเมื่อสี่ปีที่แล้วที่บราซิลเอาชนะจุดโทษได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือเป็นการฟอร์มร้อนแรงของริชาร์ลิซอนครับดาวยิงที่กดแฮตทริกแมตช์ที่เจอกับทีมชาติเยอรมันได้นะครับโอ้โหดาวยิงจากเอเวอร์ตันคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับ ทัพแซมบ้าบราซิลถือว่ากุนซืออย่างอังเดยาดินนะครับ ถือว่ามีนักเตะที่มีขุมกำลังและจัดหนักนะครับนำทีมด้วย ดิเอโก้คาร์ลอส ดักลาส ลุย บูโน่ กิมาเลสแล้วก็กัปตันทีมดาวรุ่งจอมเก่าครับดานิเอล อัลเวสวัยสามสิบแปดปีที่คอยประคองน้องๆในเกม นี้นะครับ ถือว่าทัพแซมบ้าบราซิล เป็นทีมที่แกร่งพอสมควรในรายการนี้มากเลยนะครับ ส่วนทีมชาติไอวอรี่โคสต์ทัพช้างดำถือว่าเข้าเล่นในโอลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับต่อจากปี สองพันแปด ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับ ทีมไอวอรี่โคสต์ถือว่า แมตช์นี้นะครับ มีการปวดหัวเล็กน้อยเมื่ออาบูบากาดุมเบียครับกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีโดนไล่ออกจากแมตช์ที่แล้วครับส่วนนักเตะคนอื่นๆนักเตะอายุโควต้าอายุเกินที่จะลงสู่สนามครับช่วยประคองน้องๆคือเอริกบายี่กองหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟรองค์เคซี่มิดฟิลด์จากเอซีมิลานแล้วก็มักกาเดียวครับดาวยิงจอมเก่าที่คอยประสานงานกับรุ่นน้องแล้วก็มีดาวรุ่งที่ถือว่าน่าจับตาน่าจับตามองในรายการนี้คืออาเมดดายาโลดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะคอยลงล่าตาข่ายนะครับ ซึ่งถือว่านะครับถ้าเราลองมาเทียบชื่อชั้นนักเตะถือว่าบราซิลถือว่าเป็นต่อทุกขุมกำลังใน สิบเอ็ด ตัวผู้เล่น แล้วก็ การเล่นที่มีลูกเก๋าผสมกับลูกดาวรุ่งนะครับ พูดถึงว่า เกมจุดอ่อนของบราซิลก็มีที่เกมรับแต่เขาก็ปิดเกมรับได้อย่างพอสมควรในการที่เขาเสียประตูให้กับเยอรมันครับ ส่วนไอวอรี่โคสต์มาแน่นอนครับตามสไตล์ของ นักเตะจากทวีปแอฟริกาใต้คือมีพละกำลังที่แข็งแกร่งตามสไตล์และบุกแบบไม่ยั้ง การที่เขาเอาชนะ ทีมชาติซาอุดิอาระเบียได้ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะว่าในกลุ่มนี้ซาอุดิอาระเบียถือว่าเป็นทีมที่อ่อนที่สุดนะครับ แมตช์นี้นะครับทางไอวอรี่โคสต์แมตช์ที่การที่มาเจอกับทีมชาติบราซิลถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรของทีมชาติไอวอรี่โคสต์ที่เจอกับบราซิลที่มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากพอสมควรครับ ซึ่งคนนี้นะครับโค้ชเตี้ยยังมองไปที่ว่า ให้ทีมชาติ บราซิลครับชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ชนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟุตบอลโอลิมปิกเกมครั้งนี้ถ้าทีมชาติบราซิลชนะจะการันตีเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเลยนะครับ ตอนนี้ครับช่องเรามี สาม ช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณที่ชมการวิเคราะห์ของเราจนจบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม